いたずらに過ぎ去ってた昨日 Trials, will you tell me now? So we said we would change.
สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนี่ครับผมก็ <coughs> สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะฮะก็ยินดีต้อนรับนะฮะท่านผู้ชมเลยนะฮะ ก็วันนี้ครับ ผมเพิ่งไปดูช่องตัวเองมาครับ ไม่คิดเลยนะว่าตัวเองจะมาถึงวันนี้ได้นะครับ พูดจริงพูดจริงพูดจริงจากใจจริงและก็ต้องตรงเลยนะครับผมก็ นี่ครับ เป็นสิ่งที่ ผมนั้นภาคภูมิใจ นะครับก็ นะ ซึ่งผมทำ channel มาเนี่ยไม่เคย จะ ถ้าตัวเองคิดอะไรเนี่ยจะไม่ค่อยจะได้ประมาณสมหวังนะฮะ พูดจริงนะพูดจริง นะฮะอะไรมันอยู่เนี่ย พูดจริงครับพูดจริง แล้วทำไม โหลดช้าวะ นะครับก็ นี่ฮะ คือถ้าที่ปก channel ที่คุณ อะไรอ่ะ เนี่ย ที่คุณคนนี้เป็นคนทำ นะฮะ คนไหนคนเดี๋ยวแป๊บหนึ่ง นะแป๊บหนึ่ง คุณ นี่ครับเนี่ยคนนี้เป็นคนทำให้ผมอะ ผมโหลดมาแล้วมันใส่ไม่ได้นะฮะเนี่ย ผมโหลดมาแล้วมันใส่ไม่ได้ฮะ เนี่ย ผมโหลดมาก็ใส่ไม่ได้นะครับก็ฝากติดตามก็ด้วยเนี่ยครับ พูด นะฮะ แล้วก็นี่ครับแล้วที่ผมภูมิใจมากที่สุดนะครับ ก็ นี่ฮะ นี่ครับนี่ครับ นี่ฮะนี่ฮะ stop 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 เน็ตมันไปแล้วนะฮะก็ ประมาณนั้นนะฮะโอเคก็ ไม่ได้93นะฮะ อะไรวะ เฮ้ยกำลังอัดคลิปอยู่นะเว้ย นะฮะเราไม่สนใจนะครับ เราไม่สนใจนะฮะเพื่อนผมเองนะครับผมก็ประมาณเนี่ย93คนก็ไม่คิดนะว่าจะ ได้ประมาณเนี้ยโอ้โหที่แรกนี่ใฝ่ฝันมากเลยอุ้ยกูอยากจะได้90นะฮะสุดท้ายก็ โอเคทำให้โอเคทำให้ แน่นอน นะฮะทำให้ครับเดี๋ยวทำให้ครับ เพื่อนผมเองอะนะ อะไรวะ เมื่อไรก็ได้ นะฮะ พิมพ์ก่อน คลิปอยู่ นะ ภาษาผมก็อย่างนี้นะฮะ เฮ้ยเมื่อกี้ไม้ดับ ชิป นะฮะผม ก็ โอเคครับก็ขอบคุณนะครับท่านผู้ชมเลย นะครับก็ นี่ครับผมจะเปิดแล้วทำ intro ครับ นี่ครับ ผมจะรับทำ intro แบบนี้เลยครับ นี่ครับนี่ นี่ครับ อย่างนี้ครับ จังใส่ว่าจังใส่จังใส่ อันไหนวะ นี่ครับ ครับอันนี้ผมทำให้เพื่อนไปแล้วครับ อันนี้ของเพื่อนที่ผมทำให้
With my fingers in your hair, baby, this is it. She won't ever get enough once she gets a little touch. If I had it my way, you know that I'd make it.
อ๋อเป็นไงครับ ที่ผมทำให้เพื่อนครับ นี่ฮะนี่ ดูใหม่ดูใหม่
With my fingers in your hair, baby, this is it.
ไอ้
Won't ever get enough once she gets a little touch. If I had it my way, you know that I'd make it.
น่าครับเฟี้ยวเงาะครับ อะไรไว้แล้วค้าง อันนี้ที่ผมทำนะครับอินโฟ โอ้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 ไอ นี่ฮะที่ผมทำนะครับ ผมก็จะเปิดรับทำอย่างนี้ครับถ้าใครไม่เอาก็โอเคครับส่วนถ้าใครอยากได้นะครับทักมานะครับ เขียนว่า สั่งทำ intro ฟรีครับส่งมา3ครั้งนะครับ เนี่ย สั่งในไลน์ผมครับสั่งมาครับ 3ครั้งนะครับ แบบทักมาประมาณ3ครั้งนะครับเครื่องผมถึงจะเตือนให้โอเค Thank you very much ไปแล้ว